สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับช่องแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับมื้อนี้ กับแม่บ้านครับ มากินตำบักหุ่งพี่น้อง พี่น้องกินตำบักหุ่งจวดๆน้ำกันครับ ตอนแรงๆครับ พี่น้อง จวดๆน้ำกันครับ น้ำลายแตกเลยพี่น้องเอ้ย พี่ตำซั่วตำซั่วบ่แม่นตำบักหุ่งธรรมดา ตำซั่ว ไหวครับผม
พ่อถ่ายรูปป่ะ
มองใคร ไม่มีปัญหา ตอนเนี้ย เนาะคำนี้ตัวๆไปเลย เข้าปากลมมาละ ครับพี่น้อง
รอรำทำเพลงยัง เปิดมาหอดอีก
กินอย่างเดียวครับน้องข่าว บ่ขัดคือมือเนาะพี่น้อง ไหว
คือใส่มือ
โอ้ยมันบ่คัก ล้างดู จักสิเอาอันใด คือคุยบ่ได้คือสอนพี่น้องหน่วยเลยกล่องว่ะ ยกสูงกว่า <laughs>
พ่อต้องใส่สองมือคือแม่
คักตัว อู้คักขนาดพี่น้อง จวดไหม บอกเลยคำเดียวเลย เนี่ยขวมได้ละ
มันจังบ่
พอบ่เคียงมันเคียงอันนี้บักแตงนี่ อืม เอาละ มันต้องมีหนำ จังครับ ใส่มือเนาะพี่น้องเนาะ ไม่น่าเกลียด
เว้าเอง
คันเหลือ จวดไหม เงียบๆครับ สถานการณ์ตอนนี้ ย้อนโควิดแน่ ลูกค้าก็ย้านแน่ พ่อค้าก็ได้บ่เป็นพ่อค้า หมอนวดก็ได้สำบายจ้อย บ่มีลูกค้าก็นอนเว้นพี่น้องไปสิว่าหยัง
อืม ร้านเจ้าของตั่วเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดก็ได้ตั่ว
เพราะนั้นตัว ร้านเจ้าของไหม บ่ต้องซีเรียสพี่น้องบ่แม่นยุง กินเก่งบ่ย้านย้านได้กินบ่ปากวะพี่น้อง นี่แหละ กินเก่งบ่ย้านย้านได้กินบ่ปาก
<laughs>
มันโหดกว่ากินเก่งอยู่เดะ โอ้ครับพี่น้อง ว่าไป เที่ยงวะวงสบิมไหม เดี๋ยวกราบวงสบิมไหม คุยกันครับ เนาะ คำใหญ่ไปเลย โอ้ครับ จับ ผักลวกเนี่ยครับนะ <coughs> ผักบุ้งลวก สดจากบาทมันก็ได้ เนาะ
พ่อ <laughs> แล้วซ่อนแม่ไปอยู่
โอ้ย คือแนวเหรอพี่น้องเอ้ย
สอบเดี๋ยวก็รอบนี้
ใส่ว่าเป็นตอน บ่แม่นใส่บ่เป็นหรอกใส่เป็นอยู่ ใส่เฮาดอกก็ลืม
ลืมมาเลย
เอาวางไว้คือเก่า ตักใส่นี่คำใหญ่ๆหมดเลย
อืมมันตัก
ตักตัว
เอาบักเสีย
มาโหลดเงียงกันเลย พอมันดีเข้าปากบ่ลม
เอาเลย
เดี๋ยวเล็งหาเรดาร์ก่อน
หน้าที่นี่อย่าไปถามหาช้อนกลาง
อยู่ร่วมกันนะพี่น้อง กินร่อนซ่อนกลางว่ะ
อืม
น้ำนอนกอดกันล้มอ่ำ โอ้ สวัสดีครับเพื่อน โควิดมา แต่กับผู้อื่นมากินร้อนช้อนกลางนะครับ
อืม
น้ำกินตำบักหุ่งบ่แม่นว่าใส่แมสกินเด้ บ่แม่นนะ ใส่แมสกินไม่ใส่กินได้ มึงก่อนนะตักใส่มึงด้วยนี่การมันนี่ไอ้มังมากรุบๆเลย
อืม แม่ก็มา
พอแล้ว กระเทียม เนาะ การมัน ว่า ดึกไปดึกมา จานมันไงครับพี่น้อง ใครแปลงเจอแล้ว ครับว่ะ เอาก่อนนะ เบิ่นๆด้วย โอ้ยขวมได้ละเดี๋ยว
บ่ความเพราะบ่ความอย่าเฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
ข้างใดกล่องอยู่ข้างใด
เออนั่นล่ะ
นี่เออนี่พี่น้องเอาตักนี่น้ำเอาน้ำเนี่ยเอาน้ำ เยี่ยมๆเนี่ย มาแบบนี้เอาละ
อันนี้ผักบุ้งลวก ผักบุ้งลวก ผักในน้ำบ่เป็นตากินสดดอก ลวก
แบบ ขอปากผู้หลง ว่า ปากผู้หลงพี่น้อง อู้
ยัง
บักพริก น้ำลายแตก อู้พี่น้อง
น้ำตาแตก
โอ้ ปาสิว่าน้ำตาแตกน้ำลายแตกมัน โอ้ย โอ้ย โอ้
ข้าวแถว
เดี๋ยว คุณคนนะ พี่น้องเริ่มจะบ่ไหวแล้วอ่ะมาช็อตสุดท้ายดู สิบ่บ่ฮู้เรื่องแล้วบัดนี้ ปลากระโปขึ้นปูขึ้นเนาะ เอา ไว้นี่ กำลังดีพี่น้อง นี่ น้ำเยิ้มๆครับ พอ น้อง ทำนี่ไหม น้องฮ้อนไว้วันที่ขอปลาผู้ล้ม คำอำลาครับ เผ็ดพี่น้อง โอ้ยอาตีมังโกงมาเนี่ย ช่วงนี้เปิดร้านนะพี่น้องก็สิบ่มีคลิปหาอยู่หากินอยู่ทงนาบ้านน้อยเฮา ก็ตามสภาพครับแบบซีสารทางทิน เดี๋ยววันอาทิตย์ก็ มื้ออื่นก็ไปแล้วครับ คิดไว้ไปหาลอดใต้กบใต้ปลาอยู่พี่น้อง เอาพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ แป๊บซีสันน้องทินตาหวานแล้วครับ บ่แม่นเมาซ่าได้พี่น้องเพชรตำมะฮุง เอา สำหรับมื้อนี้ฝากกดหมากกะลิง กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจครับแป๊บซีสันน้องทินและกับแม่บ้านครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับไผสิว่าหยังพี่น้องโอ้ยกินบ่ปากบ่ติงเลยเนาะหน้าก็บ่เงยเอา